ตอนที่22 พายุแห่งการรับสมัคร บางครั้งไม่ใช่ dungeon หรือ monster ที่ทำให้บรรยากาศวุ่นวายที่สุด แต่กลับเป็นคน โดยเฉพาะคนที่มีทั้งความงามและพลัง จนเขย่าหัวใจผู้เล่นนับร้อยให้สั่นสะท้านในคราวเดียว แบล็กกี้ถึงกับขยี้ตา พี่เฟิง ดิฉันตาฝาดหรือเปล่า หรือกำลังฝันอยู่เนี่ย ชีเฟิงเพียงยิ้มแห้ง หันมองไปยังกลุ่มที่เพิ่งมาถึง นั่นคือ เทพธิดาหิมะ เจนเทนสโนไอดอลของแบล็กกี้นั่นเอง เรือนร่างเธอห่อหุ้มด้วยเกราะเงินงามระยับ ร่างอรชรโค้งเว้าเต็มไปด้วยเสน่ห์ ผิวขาวเย็นตาและบุคลิกเย็นชาราวหิมะ ยิ่งทำให้เธอสง่างามจนแม้แต่ผู้หญิงก็อดเหลียวมองไม่ได้ แม้แต่ชีเฟิงเองก็ต้องยอมรับ ไม่เคยเห็นหญิงใดสมบูรณ์พร้อมทั้งรูปลักษณ์ รูปร่างและบรรยากาศรอบกายเท่าเธอมาก่อน ด้านข้างเธอคือเจ้าเย่หรู ผู้มีเรือนร่างเย้ายวนร้อนแรง สวมชุดคลุมสีแดงเพลิง ทุกท่วงทาเต็มไปด้วยเสน่ห์ชวนให้หลงไหล แต่หากใครบังอาจล่วงเกิน ผลลัพธ์ก็มีเพียงตั๋วทางเดียวสู่นรก เพราะหญิงผู้นี้คือแม่มดเพลิง Flame Witch ที่กองซากศพผู้ชายมากมายคือคำอธิบายฉายานั้น มีครั้งหนึ่งถึงขั้นทำให้กิลด์ใหญ่กว่า 100,000 คนล่มสลาย เพียงเพราะหัวหน้ากิลด์คิดจะย่ำยีเธอ จนถูกไล่ล่าจนตายตกถึงเลเวล0ส่วนอีกคนเป็นนักบวชสาวเซียวหยวยเอ๋อแม้ไม่งามจนสะดุดตาเท่าสองคนแรก แต่ก็มีฝีมือจัดอยู่ใน100อันดับต้นๆของตารางนักบวชแห่งอาณาจักรสตาร์มูน สามสาวผู้เลอโฉมปรากฏตัวกลางป่ามรณะ ดึงดูดผู้เล่นนับร้อยให้เบียดเสียดเข้ามารายล้อม แต่อย่างไรเสีย พวกเธอก็ไม่เหลียวแลชายเหล่านั้นแม้แต่นิด พี่ยูหรู คนพวกนี้น่ากลัวจัง กลับไปเก็บเลเวลกันเถอะดีไหม เสี่ยวเหย่ลูกระซิบเสียงสั่น ฮ่าฮ่าไม่ต้องกลัวหรอกเหย่เออ ต่อให้พวกสารเลวพวกนี้มี10เท่าความกล้า ก็ไม่กล้ามาแตะสโนหรอก เจ้าเย่หรูยิ้มเฉิดอกอย่างภูมิใจ เจนเทิลสโนเพียงพยักหน้าสั้นๆ ไม่เห็นพวกชายตะกละเหล่านี้อยู่ในสายตาแม้แต่น้อย drop จาก monster elite ก็ดีอยู่หรอก แต่ skill book ยังน้อยเกินไปถ้าไม่ฟาร์มเพิ่มการเลเวลขึ้นต่อไปจะลำบาก ด้านหนึ่งชีเฟิงยังคงตะโกนหาคน ปาร์ตี้ป่ามรณะ ต้องการ healer กับแท้งเหลือ 3 รออีก 3 แต่ไม่มีใครสนใจทุกคนต่างเอาแต่จ้องกลุ่มสามสาวเป็นตาเดียว แม้แต่แบล็กกี้ก็ตาค้างจนแทบถลน ไอโนวิสจะตะโกนทำไมเล่า มีใครบ้าไหนจะไปฆ่าตัวตายเข้าดันกับแก ไสหัวไปเถอะกำลังจะได้ดูสาวอยู่แล้ว ดันมาส่งเสียงกวน เสียงโวยดังรอบด้าน ถึงขั้นทำให้เซียวเหยียเอ๋อหัวเราะคิก <laughs> เขานี้แปลกจริง ดึงความเกลียดชังของคนทั้งฝูงได้แบบนี้ สงสัยไปทำอะไรชั่วๆไว้ก่อนหน้าแน่ เจ้าเยหรูปลายตามองชีเฟิงก่อนเอ่ยเหยียด ก็พวกอยากเรียกร้องความสนใจนั่นแหละ น่าเบื่อสิ้นดี รีบหาคนแล้วเข้าดันกันเถอะ เจนเทอร์สโนไม่ได้พูดเพียงเหลียวมองชีเฟิงครู่หนึ่ง กลับรู้สึกบางสิ่งที่แตกต่าง พลังดาบเร้นกายราวกับดาบซ่อนคมที่รอวันชักออก แต่เธอสลัดความคิดนั้นทิ้ง ว่าอาจจะเป็นแค่ภาพลวง รีบหาคนแล้วเข้าไปกันเถอะ เวลาผ่านไปกว่า 10 นาทีชีเฟิงก็ยังหาคนเพิ่มไม่ได้ ในขณะที่ฝั่งเจนเทลสโนก็ยังไม่รับใครเช่นกัน ต่างกันที่ฝั่งหนึ่งไม่มีใครยอมเข้า อีกฝั่งหนึ่งปฏิเสธเพราะไม่ตรงมาตรฐาน พี่เฟิง ไปเข้าคิวกับสาวๆกันเถอะ แบล็กกี้ยิ้มเจ้าเล่ห์ใส่หัวไป แกนี่มันลืมเพื่อนได้ง่ายจริง ๆ ชีเฟิงกรอกตาใส่ โลลี่สโนกลับช่วยชีเฟิงเรียกคนอย่างซื่อๆ จนแบล็กกี้ยิ่งรู้สึกอายแทนตัวเอง ท้ายที่สุดชีเฟิงจึงตะโกนใหม่ ปาร์ตี้ป่ามรณะ มีผู้เชี่ยวชาญนำทีม เคลียร์ได้ชัวร์ไม่จำกัดเลเวล รับ healer กับ damage เหลือ 3 รออีก 3 คำพูดนี้กลับทำให้ผู้เล่นหลายคนหัวเราะเยาะ ใครๆก็รู้ว่ามีแต่ทีมแตกพ่ายในป่ามรณะ จะมีปาร์ตี้ไหนกล้าเคลียร์ในครั้งเดียวกัน แต่เสียงตะโกนนั้นก็ดึงดูดผู้เล่นเลเวล1กลุ่มหนึ่งที่รีบวิ่งเข้ามาหาทันที พายุแห่งการรับสมัครยังคงโหมแรง ฝั่งหนึ่งคือเหล่าผู้เล่นที่พร้อมจะคุกเข่าต่อความงามของเทพธิดา อีกฝั่งหนึ่งคือชายหนุ่มโนวิสที่ยังคงตะโกนหาคนด้วยความมั่นใจไม่หวั่นไหว เส้นทางที่ต่างกันกำลังจะมาบรรจบกัน และความจริงของผู้เชี่ยวชาญตัวจริงจะถูกเปิดเผยในเร็วนี้